เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าของบ่อกบจึงได้ต้อนรับคนแปลกหน้าคนหนึ่งเป็นสาวสวยคมกริบบาดใจ ดวงตาคู่นั้นเป็นประกายวาวไปด้วยความรู้สึกอันดูว่องไว กรดแก้วสามสีจำได้แม่นยำหญิงสาวผู้นี้คือลูกสาวของคุณพระที่มาพักบ้านเลิศนั่นเองหล่อนสวมกางเกงสั้นที่อาจารย์เทียนเรียกว่ากางเกงชั้นในสวมเสื้อยืดรัดรูปทรงยังเป็นปัญหาอยู่ว่าส่วนอูมสะพรั่งบนทรวงอกนั้นเป็นของแท้หรือว่ามีการส่งเสริมแต่แน่ละกรดเชื่อว่าหล่อนเป็นคนว่องไวหลายอย่าง หล่อนยิ้มกับเขาก่อนในแก้วสามสีเรียกความปราดเปรียวที่ละทิ้งเสียชั่วคราวกลับคืนมา อากาศแจ่มใสครับคุณนายผมรับใช้อะไรคุณนายได้บ้าง <laughs> หล่อนหัวเราะในอากาศอันว่างเปล่าอย่างสนุกสนานร่าเริงโอ้ยคุณเธออย่าเรียกคุณนายเลย บ้านนอกก็เป็นอย่างนี้แหละขอรับเอถ้าคุณนายไม่ชอบผมเรียกคุณผู้หญิงละกันก็ดูหนักข้อเกินไปนะเอ๊ะนี่เราเคยเห็นกันมาก่อนหรือเปล่า บางทีสตูลนราธิวาสอาจจะปัตตานีหรือไม่งั้นก็ยะลาโอ้โหคงไม่ไกลถึงขนาดนั้นหรอกย่ะ ผมคิดว่าทายผิดเสียอีกที่แท้ถูกว่าในเมืองไทยนี่เองไม่ยักกะใช่ปีนังหรือว่ากัวลาลัมเปอร์ยะโฮสิงคโปร์ คุณช่างเป็นคนสนุกเสียเหลือเกินนะเห็นจะปรุหมดละสิแถบนั้น ก็จัดว่าปรุแล้วครับภูเก็ตวกมาตะกั่วป่าผ่านพังงามาก่อนแล้วมาระนองวกมากระบุรีหรือทับหลีนั่นแหละครับแล้วก็เข้าชุมพรย้อนกลับไปทุ่งสงแยกไปนครศรีธรรมราชพอตันก็กลับเข้าทุ่งสงบึ่งลงหาดใหญ่สงขลาโอ้ยตายกันนี่เพียงภาคใต้ของเธอเท่านั้นนะฉันคิดว่าเห็นจะต้องเริ่มต้นหายาลมเมืองที่เธอว่าเหล่านี้จัดเจนมาแล้วเหรอก็นั่นเพียงปากใต้ครับเหนือชุมพรขึ้นมาผมประจันกระทั่งถึงนครปฐมออกไปทางปราจีนยันอรัญญประเทศขึ้นทางภาคอีสานแล้วย้อนกลับไปเหนือสุด นักท่องเที่ยวหล่อนสบตายังถูกอารมณ์ที่เจอกระรอกผู้ล่าเริงเข้า นักทำมาหากินครับค้าขายเอาทุกท่าคุณผู้หญิงครับเอาทุกท่าเว้นแต่จิกล้วงขโมยเขากิน เรียกว่าเป็นนักผจญโชคคงเหมือนพระเอกในหนังสือ กรดแก้วสามสียักไหล่ ผมไม่เหมือนพระเอกหรอกครับแต่หากพระเอกบางคนจะมาเหมือนผมเข้าก็ช่วยไม่ได้ครับคุณผู้หญิงเพราะเรื่องจริงหลายเรื่องมันประหลาดกว่านิยายมีเหตุผลน้อยกว่านิยาย พระเอกในหนังสือจะมาบังเอิญเหมือนอย่างไร จันทราซักต่อไป อกของผมไม่หักใครก็หักอกผมไม่ได้แผลในหัวใจก็ไม่มีพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีแล้วเจ้าลูกชายเศรษฐีหรือพระเอกไก่อ่อนจะได้เตลิดไปเที่ยวขุดหาทองคำ แล้วนายแก้วสามสีก็ยิงฟันหัวเราะก้องไปกับลมเช้า <laughs> ผมอยากอยู่ที่ไหนก็อยู่เบื่อเขาก็ไปมันก็สนุกดีแล้วก็เจอเข้ากับนางเอก ก็ถ้าจะนับเห็นนับกันไม่ถ้วนหรอกครับคุณผู้หญิงนางเอกของผมมีเรื่อยไปหมดสุดแท้แต่ใครเขาจะคิดว่าผมควรเป็นพระเอกของเขาไม่ว่าจะด้วยความจำเป็นทางใจหรือทางเงินเออแล้วคุณก็ท่องเที่ยวไปทั่วทุกมุมเมืองไทยหรือที่เรียกว่าร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำแต่ไม่ใช่ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านสมุทรนะครับใช่แล้วทำไมถึงได้เกิดมาพอใจที่นี่เข้าล่ะก็ไอเรื่องความพอใจของมนุษย์มันพูดยากครับคุณผู้หญิงจะเปรียบไปก็เหมือนคุณผู้หญิงนี่แหละครับเอ๊ะเปรียบกันได้อย่างไร กรดเลียริมฝีปากแผลบ คนสวยอย่างคุณผู้หญิงสวยอย่างกับนางฟ้าไม่น่าจะมาสนุกสนานกับบ้านนอกคอกนาเลยในเมื่อเขากำลังล็อกทำกับข้าวฝรั่งไปเที่ยวงานหรูหรือไม่ก็ขับรถยนต์คันสวยๆได้ ฉันชอบของฉันอย่างนี้ย่ะก็นั่นปะไรผมเองก็ชอบของผมอย่างนี้ วูบหนึ่งหล่อนทำหน้างอพูดอย่างไม่รู้จะว่าอะไรดี เข้าที อีกอย่างหนึ่งผมเห็นเขารวยกันในแบบต่างๆมากเสียมากจนเบื่อแล้วก็มาคิดว่าเมื่อเราจะรวยก็อยากรวยให้ไม่เหมือนแบบของใคร รวยยังไงไม่ทราบไม่เหมือนใครหล่อนเกิดสนใจขึ้นมารวยทางไหนล่ะคุณ เศรษฐีสวนยางเหมืองแร่ป่าไม้ค้าที่ดินตลบตะแลงอย่างใครเสี่ยงตารางมากที่สุดรวดเร็วและรวยมากที่สุดที่ผมไม่เอาผมจะเป็นเศรษฐีเลี้ยงกบครับ จันทราระเบิดเสียงหัวเราะแหลมออกมาอย่างกว้างขวางทรวงอกกระเพื่อมแก้มแดงตาเป็นวาววาม <laughs> เราคุยกันเสียนานเพราะเธอเป็นคนคุยสนุกรู้มากเห็นมากฉันกำลังจะมาซื้อกบในบ่อของเธอนี่แหละตัวใหญ่ๆเพิ่งสุ่มเอามาลงบ่อครับคุณผู้หญิงกบเหล่านี้ไม่ได้เพาะหรือที่ถูกยังไม่ได้เพาะแต่มันเพาะที่อื่นผมจับเอามันมาลงบ่อให้มันเพาะของมันเองปีนี้ยังไม่ได้ขายหรอกครับเอาไว้ปีหน้าถึงได้ขายฉันอยากกินนี่เธอหล่อนทำหน้าตายก็เห็นต้องซื้อที่อื่นก่อนล่ะครับ คนเราลงมันอยากแพงเท่าไหร่ก็ไม่ว่าแบบคนกรุงเทพเปียบแบบผู้หญิงสวยเปียบคือยังไงไม่ทราบยะก็ลงว่าอยากได้อะไรขึ้นมาแม่จะเอาให้ได้บรรลัยเท่าไหร่เท่ากัน หล่อนเอียงคอเหมือนสาวรุ่นทำตาหวานฉ่ำฉ่อเราะ งั้นเธอก็ตามใจฉันหน่อยสิ กรดสั่นหน้า ผมรู้จักผู้หญิงดีครับลงได้ตามใจครั้งแรกก็ต้องตามใจกันไปจนชีวิตดับเลยทีเดียวมันเรื่องอะไรหล่อนกระแทกกระทั้นเสียงเหมือนไม่พอใจตั้งตนมองหน้าเขายังจริงจังอีกครั้งหนึ่งชายผู้นั้นสบตาหล่อนแล้วยิ้มอย่างทะเล้นแต่ยังไม่เท่าประกายตาซึ่งบอกชัดว่ามีอะไรแฝงอยู่ทั้งเร่าร้อนรุนแรงที่ผู้หญิงทั้งโลกแม้ไม่กลัวก็พรั่นพรึงเพราะมันโจ่งแจ้งอย่างน่าอับอายยิ่งกว่านั้นเขายังจ้องมองทรวงอกของหล่อนยังไม่เกรงใจอีกด้วย จันทราเกิดกระดากขึ้นมา จำเป็นอะไรจำเป็นอะไรต้องเป็นอย่างที่เธอว่าผมเองก็ไม่ทราบแต่รู้ว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็กลบเกลื่อน คนอื่นตามใจคุณผมต้องตามใจคุณแล้วใครต่อใครทั้งโลกก็ต้องตามใจคุณผู้หญิงกระทั่งเสียคนเด็กตะกละเพราะผู้ใหญ่ตามใจขี้แยเพราะผู้ใหญ่ตามใจเราจะเอาความน่ารักน่าเอ็นดูมาจากไหน ดูเหมือนจันทราจะเริ่มรู้สึกตัวว่าถูกยั่วโทสะตาของเขาที่มองหล่อนไม่ว่าที่หน้าที่ทรวงอกท่อนขามันหยาบคายลามปามอย่างน่าเกลียดเสียจริงๆแต่ก็ช่วยไม่ได้จะไปห้ามเขาอย่างไรกัน หลังจากการเจรจาอย่างทีเล่นทีจริงบางคราวก็แสบไส้บางคราวก็อ่อนน้อมแต่อย่างน้อยที่สุดลูกสาวคุณพระก็พกเอาความไม่ค่อยจะชื่นชมนักกลับไปที่บ้านพักของหล่อน กรดแก้วสามสีหาได้นึกถึงคลีโอพัตราหรือเฮเลนแห่งทรอยหรือแม้ที่สุดท้าวศรีสุดาจันทร์ซึ่งนามคนเหล่านั้นเขาไม่ค่อยประสีประสานักแต่ไพร่ไปนึกถึงความวอดวายของต่างโต๊ะและความงามที่พลิกดาวร้ายผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นให้วอดวายไป สมัยของพระหล่อที่จะหลงเสน่ห์กระทั่งไปตายอย่างสนิทหมดสิ้นไปนานแล้วกรดแก้วสามสีอ่านกลเม็ดเด็ดพลายของจันทราที่ซุกไว้ในกระเป๋าหัวใจของหล่อนออกหมดสิ้นพร้อมกันนั้นก็คิดแสวงหาดอกเบี้ยใต้ถุนร้านต่อไป วันเดียวกันจันทราเอาเรื่องไปเล่าเพื่อส่งเสริมตัวเองให้เด่นขึ้นว่า ในผีพรายตัวนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าจะค้นพบว่าวันหนึ่งจะม้วยลงด้วยผู้หญิง ตำรวจเก่าซึ่งมีความฉลาดอยู่ในกะลาครอบท่ามกลางฝูงไส้เดือนทั้งหลายก็ซักไซไล่เรียงต่อ ท่าทางมันเป็นยังไง ฉันบอกเธอแล้วหล่อนตอบเสียงพร่าเขาจะม้วยลงด้วยผู้หญิง ตำรวจเก่าถามอีกครั้ง นั่นก็แปลว่าคุณจะเล่นงานเขาซะเองเหรอครับ หญิงสาวผู้กำลังเจริญท่ามกลางเพลงหมาถูกน้ำร้อนคือเพลงล็อกนั้นมองตำรวจหนุ่มซึ่งไม่มีอะไรดีงามไปกว่าเจ้าของผืนนานับพันไร่และเป็นเจ้ามือสลากกินรวบที่มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันสายตาของหล่อนบอกชัดว่าสมเพชงานที่เกี่ยวกับขึ้นโรงขึ้นศาลหรือคุกตารางฉันไม่ขอรับเอาเป็นภาระของฉันนะแต่หากว่าเธอจะต้อนนายคนนี้เข้าตาข่ายที่กางไว้ไม่ว่าฐานะเพื่อนหรือลูกน้องอาจทำได้แต่อย่างอื่นดูลำบากหมอเป็นคนฉลาดมีไหวพริบรอบตัว ผมคิดคิดเหมือนใครๆคิดคิดว่าโป่งเดียวจอดดูเหมือนจะดีกว่าอย่างอื่น ก็อาจจะดีถ้าเธอแน่ใจว่าคนแบบนี้ไม่ใช่ตำรวจลับเขาอาจตายง่ายๆแต่ถ้าเป็นตำรวจลับเธอต้องรับผิดชอบทุกอย่างจะเอายังไง งั้นก็ เลิศลังเล คุณฟังเสียงมันให้แน่ชัดอีกสักครั้งเถอะครับหากไม่ชอบมาพากลผมจำเป็นต้องสั่งการให้คนของผมทำในสิ่งที่ผมเองไม่อยากจะทำและไม่คิดทำมานานแล้ว เย็นนี้ฉันจะพบเขาอีกครั้งหนึ่งแต่ขอให้รู้ว่าจะทำอะไรก็ตามอย่าทำขณะที่ฉันอยู่ด้วยจันทราสั่งอย่างไม่วางใจ และขอบอกให้รู้ด้วยหากทำเช่นนั้นฉันจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งทันทีอ๋อข้อนี้ผมรับรองได้จะไม่ให้คุณได้รับความเดือดร้อน บ่ายวันนั้นดวงอาทิตย์ยังไม่ต่ำกว่ายอดตาลท้องทุ่งเหลืองอารามลมพัดแรงระลอกน้ำในลำคลองลั่นโลดไล่เข้ากันสู่ตลิ่ง ทุกอย่างดูแจ่มใสแต่จันทราไม่แจ่มใสพอที่จะสวมกางเกงสั้นที่จัดว่างดงามถูกใจหล่อนได้หล่อนจึงจัดเป็นชุดมาทาดอที่รัดล่างเปรี้ยไปทุกส่วนสวมเสื้อเชิ้ตปล่อยชายแล้วออกจากบ้าน บ่ายวันนั้นอีกเหมือนกันเจ้าหอยเข้าไปรายงานคุณย่าหรือคุณยายของตนที่นึกอย่างไรก็เรียกไปอย่างนั้นตามความพอใจ คุณกรดแก้วหลายสีออกจากกระท่อมแล้วไปเจอผู้หญิงที่นุ่งกางเกงยืดตาลิงเขาแล้วครับ เป็นของใหม่สำหรับกาหลงมากใครไอ้หอย ผู้หญิงคนนั้นแต่ก่อนนุ่งกางเกงลิงเที่ยวไปเมื่อเช้าก็นุ่งกางเกงลิงมาคุยที่ปากบ่อกบบ่ายนี้นุ่งกางเกงยืดมองดูในเงาเหมือนไม่นุ่งอะไรเลยครับ บันไลละมึงอาจารย์เทียนร้องพางทำลูกกระเดือกวิ่งขึ้นวิ่งลง บันไลใครคนไม่นุ่งกางเกงยืดนั่นก็คนของเรานี่มันตีท้ายครัวนี่ว่าแล้วคุณพี่กาหลงว่าอย่างไรกาหลงนิ่งกัดริมฝีปากตาเป็นประกายครู่หนึ่งก็เปลี่ยนแปลงไป <laughs> หล่อนหัวเราะ ผู้ชายสำหรับผู้หญิงมันได้หลายคนอาจารย์แต่อย่างน้อยเขาต้องเหนือกว่าใครสักคนหนึ่งงามอาจารย์เทียนร้องคนเราถ้าอยู่ที่ต่ำมองสูงหน่อยจะพบแต่ความเจ็บช้ำหรือน้อยเนื้อต่ำใจมองออกไปข้างหน้าให้ได้ระดับจะสบายกว่ามองสูงแต่ถ้ามองให้ต่ำกว่าจะสบายใจเพราะในโลกนี้ยังมีคนที่มีความทุกข์มากกว่าเราอีกมากนักเราอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คืออะไรอาจารย์กาหลงพูดอย่างรำคาญ ก็คือว่าเมียหลวงที่ดียอมให้ผัวมีเมียน้อยเมียหลวงที่ดีย่อมคิดว่าผัวคือลูกชายคนโตเพราะเด็กมันย่อมซนยิ่งเด็กฉลาดยิ่งซนมาก ลากจะแตกไอ้หอยร้องแล้ววิ่งผุนผันไปก่อนอาจารย์จะเอากระท้อนขว้างกาหลงหัวเราะขันขันแต่ใจคอไม่สบายเลยหล่อนพึมพำ อยากรู้ใครคนนั้น ไอ้หอยมันบอกออกแดงแจ๋อย่างนั้นจะมีใครก็พวกผู้หญิงที่มาจากกรุงเทพนั่นแหละ กาหลงถอนใจเฮือกครั้นเมื่ออาจารย์เทียนมองหน้าหล่อนก็หัวเราะในคออันอวบใหญ่ต่อไปโดยอดีตสมภารไม่เข้าใจ บ่ายวันนั้นตื่นเต้นพอใช้สำหรับกรดแก้วสามสีที่จะต้อนรับสาวสวยจากกรุงเทพซึ่งเขาแน่ใจว่านี่เป็นไม้ใหม่เอี่ยมถอดด้ามของเลิศ หล่อนอยากตกปลาหมอเรือน้อยลำนั้นกระเสือกกระสนเข้าไปในทุ่งเพราะน้ำยังไม่เจิ่งเต็มขนาดฝ่ายผู้พายดูเหมือนพยายามจะให้มันเข้าไปลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้เพื่อให้พ้นหูพ้นตาคน ถ้าหล่อนมีแผนการเขาก็มีแผนการไว้เหมือนกันผิดแต่ว่าใครจะเฉียบแหลมและหน้าด้านกว่าใครเท่านั้น บางแห่งขนาบด้วยต้นข้าวหนาทึบเขียวสะพรั่งบางแห่งว่างเปล่าเพราะเจ้าของนาปล่อยทิ้งไว้บางตอนก็เป็นโขดมีไม้ใหญ่ร่มรื่นมีดอนเป็นหย่อมไปทั้งสองพอใจที่แห่งหนึ่งอันเป็นดอนเนื้อที่ไม่กว้างนักน้ำนิ่งใสสะอาดมองเห็นแม้กระทั่งสาหร่ายและสันตวาที่เขียวชอุ่มอยู่เบื้องล่างกรดแก้วสามสีเกยหัวเรือเข้าตะลิ่งสาวสวยจากกรุงเทพเพ่นผุงขึ้นยืดกายตรงจนเห็นส่วนโค้งเบื้องหลังเป็นรูปร่างอย่างชัดเจน สดชื่นดีเหลือเกินหล่อนร้องออกมา มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับคุณชีวิตที่เปลือยเสียจากสิ่งแวดล้อมปลอมๆเสียบ้างเราก็ได้ความสุขที่หมดจดกว่าชีวิตอะไรของคุณนะชีวิตเปลือยครับน่าเกลียดหล่อนค้อนถ้าเราจะพูดอะไรจริงและให้ตรงความหมายเผงก็มักน่าเกลียดเสมอกรดพึมพำพลางล้วงขวดเหล้าใต้กระทงเรือออกมา นั่นเหล้าครับไม่มีผู้ชายคนไหนหนีเหล้าไปพ้นถ้าเป็นผู้ชายแบบผมหรือเป็นผู้ชายแบบที่ผมไม่เหมือนเขาเข้า เหล้าแล้วก็ผู้หญิง เหมือนกันนิดหน่อยแต่ไม่เหมือนกันทีเดียวหรอกครับ พูดกันไปก็มากเรื่องคุณเอาเบ็ดออกมานั่นกระป๋องอะไร ไส้เดือนเฮ้ยสกปรกคนสกปรกกว่าไส้เดือนมีอีกมากนะคุณผู้หญิงไอ้ตัวอย่างเนี้ยมีแต่ดินในไส้ของมันแล้วเมื่อมันถ่ายออกมายังเป็นประโยชน์กับต้นหมากรากไม้ซ้ำตัวมันยังเป็นอาหารชวนให้ปลาติดเบ็ดอีกด้วยฉันออกจะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบอะไรครับเธอพูดอะไรดูวนเวียนเอามากๆผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกับคุณกรดยิ้มฟันขาว เพราะอะไรตรงนี้อะไรมันชักทำให้ผมวนเวียนวนเวียนยังไงก็ไม่ยังไงล่ะครับแต่มันวนเวียนอยู่ใกล้ๆคุณนี่เอง หญิงสาวยักไหล่นายคนนี้ออกจะน่ากลัวเมื่อตอนเช้าพอควรอยู่แล้วคั้นมาบ่ายดูออกจะน่ากลัวมากกว่าแต่ถึงอย่างนั้นยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่คิดว่ากรดแก้วสามสีมีภาษีดีกว่าหมู่เลิศผู้รู้จักกฎหมายหรือสิ่งแวดล้อมผิดผิดถูกถูกมีแต่ความเป็นนักเลงแบบใช้ลูกน้องให้เอากำลังเข้าโถมปรปักษ์โดยไม่คิดหน้าคิดหลังและหล่อนก็รู้แจ้งเห็นประจักษ์ว่าฝ่ายมีกำลังสู้ฝ่ายมีสมองไม่ได้ทั้งที่มันไม่ได้เป็นปัญหาโลกแตกแต่อย่างใดเลยเรื่องยาปากคอกแบบนี้เลิศยังมองข้ามไปไม่พ้น คนคนนี้มีภาษีดีกว่าทุกอย่างแม้หล่อนจะไม่เห็นเองแต่ความวอดวายของลูกน้องเลิศครั้งแล้วครั้งเล่าหล่อนรู้ความอับจนของเลิศที่มีสมองเหมือนขี้เลื่อยหล่อนประจักษ์จันทรานึกสนุกขึ้นมาในข้อที่จะเข้าให้ถึงแก่นของความจริงว่าคนคนนี้มีอะไรดีทั้งที่เป็นคนต่างถิ่นมีอะไรยึดมั่นมีอะไรทำให้เหนียวแน่นจนนักเลงเจ้าถิ่นตีไม่แตก ที่แน่นอนและเห็นชัดๆกรดแก้วสามสีมีความหลุกหลิกแบบผู้ชายที่ไว้ใจไม่ได้ฉลาดตีหน้าได้หลายอย่างยากที่จะรู้ว่าเป็นพิษเป็นภัยขึ้นมาเมื่อไหร่ หล่อนไม่ตกป่าและเขาก็ดื่มเหล้ากับกุ้งแห้งซึ่งใส่ขวดฝาเกลียวเล็กๆติดมาด้วยแล้วคนทั้งสองก็พูดกันถึงภาวะดินฟ้าอากาศโดยฝ่ายหญิงตะล่อมให้แคบเข้ามาท้ายที่สุดก็กล่าวถึงแผ่นดินที่เขากำลังยืนอยู่ข้อนั้นกรดคาดคะเนไว้อย่างถูกต้องแล้ว คนเราที่คิดจะเป็นใหญ่เป็นโตหรืออย่างน้อยคิดจะฝังรากฝังโคนในถิ่นฐานที่ไม่ใช่ของตัวทำไมไม่คิดหาเพื่อนคนฉลาดอย่างเธอทำไมถึงไม่คิดว่าการคบนักเลงก็ใช่ว่าเราจะเป็นนักเลงไปด้วยการคบตำรวจก็ใช่ว่าเราจะเป็นตำรวจแต่วิสัยคนหากินโดยสุจริตย่อมต้องการความร่มเย็นเป็นข้อใหญ่ จริงทีเดียวครับคุณผู้หญิงคำนี้จับใจผมนัก หล่อนยิ้มอย่างพอใจอิงกายพิงโคนไม้ใหญ่ทอดขามองเห็นความอวบใหญ่อย่างชัดเจนเหยียดยาวตามสบาย ก็ควรคบได้ทั้งนักเลงผู้ร้ายตำรวจการเป็นมิตรกับตำรวจบ้านนอกหมายความถึงเพิ่มสง่าราศีกับตัวเองการคบนักเลงก็เพื่อให้พ้นจากการรังแกและการคบผู้ร้ายก็เพื่อให้รอดไปเสียจากอำนาจป่าเถื่อน คุณผู้หญิงพูดถึงเรื่องการคบมิตรถูกต้องฉันหมายถึงข้อนั้นแต่เท่าที่มาอยู่นานแล้วทั้งที่ได้ยินเรื่องราวต่างๆด้วยนับตั้งแต่เธอเหยียบย่างมาที่นี่ดูเหมือนเป็นคนเอาการเอาการอย่างไรคุณผู้หญิงน่าเกรงขาม ว่าเท่านั้นเราก็หยุดเพื่อจะฟังคารมของนักเลี้ยงกบเขาตอกเหล้าอึกใหญ่ๆให้ลูกกระเดือกวิ่งขึ้นลงสามครั้งแล้วเคี้ยวกุ้งแห้งอันสุดแสนจะเค็มหนึ่งตัวตามองโคนขาหล่อนยังเม่อนักเลงหรืออันธพาลย่อมต้องการมิตรที่จะเกิดประโยชน์แต่ตัวยิ่งใหญ่ที่สุดคือคนที่มีฝีไม้ลายมือทัดเทียมกันที่เขาหักไม่ลงเรื่อยไปกระทั่งถึงตัวที่จะเป็นหูเป็นตารวมทั้งคนที่เขาจะไถรีดได้ถ้าผมมาที่นี่อย่างลูกกระจอกตัวหนึ่งมีความหวาดกลัวเป็นทุนเดิมอยู่ผมไม่ตายก็โกยไปเสียจากที่นี่นานแล้วหรือไม่ก็เข้าตารางเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นพ่อค้าของเถื่อนไปคุณผู้หญิงทราบหรือเปล่าอะไรทำให้นักเลงอยากได้นักเลงไว้คบเพื่อจะได้ไม่ต้องหักกันฉันจะไปรู้ได้อย่างไรล่ะคะจันทราพูดเสียงหวานเขาต้องการนักเลงร่วมทางกับเขาก็เพราะเขารู้ว่าเขาหักไม่ลงเสียแล้วและคนที่เขาโค่นไม่ได้วันใดได้ร่วมกับเขาก็จะกลายเป็นดาวประดับเดือนไปคนอย่างผมเป็นคนเคารพคุณค่าคนไม่ว่าจะออกมาจากโรงยาฝิ่นไม่ว่าจะออกมาจากคุกตารางแต่ถ้าท่าแท้ของเขามีความเป็นลูกผู้ชายอยู่บ้างแต่สำหรับคนอีกประเภทหนึ่งไม่ใช่ผมหันหลังให้เขาอย่างเดียวแต่ขอหันหน้าเข้าสู้แต่ไม่ใช่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน <laughs> หล่อนหัวเราะแล้วถามเยาะๆเอ๊ะไหนเขาว่าเป็นนักเลงต้องสู้กันอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันผมสู้เพื่อป้องกันชีวิตผมแต่เอาคุกเอาตารางเอาความวอดวายของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเดิมพันชีวิตผมมีราคากว่าฝูงหมาทั้งหลายเรื่องอะไรไปตีราคาต่ำถึงปานนั้น ที่เธอพูดเธอหมายถึงใครอยู่บ้างหรือเปล่า ผมก็ตอบคุณผู้หญิงไม่ได้เหมือนกันครับข้อนี้แต่คุณผู้หญิงนั่นแหละจะรู้ไปเองเอ๊ะฉันจะไปรู้อะไรด้วยเหรอครับงั้นเรามาคุยเรื่องอื่นดีกว่าเป็นอันว่าเรื่องความรักของคลีโอพัตราหรือความร้อนแรงของศรีสุดาจันทร์และความงามอย่างหยาดย้อยและความฉลาดอย่างยอดเยี่ยมของเตียวเซียน เธอสนใจเรื่องเหล่านี้เหมือนกันเหรอแต่ก็ยังน้อยกว่าที่มีต่อคุณครับเอ๊ะชักไม่เข้าทีแล้วเสียงของจันทราแตกพร่าแต่ก็ด้วยความรู้สึกอันแท้จริงคือเริ่มไม่ค่อยจะสบายใจเพราะสถานที่เวิ้งว้างดินฟ้าอากาศดูชักจะเป็นใจให้คนกินเหล้าเกิดเมารักขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ จะมาสนใจฉันด้วยเรื่องอะไร โสภาพลิ้มเพลายังไม่มีอะไรเปรียบเทียบกับคุณคุณน่ะเห็นจะยังไม่ทราบว่าทั้งที่คุณแต่งเนื้อแต่งตัวผมก็ยังมองเห็นไปทั่วหมดเหมือนยังไม่ได้แต่งอะไรเสียอย่างนั้นเลยสวยอะไรอย่างนั้นเธอกำลังบ้าแล้วพ่อค้ากบครับก็อาจเป็นได้ซึ่งก็เป็นเจตนาของผู้หญิงเหมือนกันผมว่าไม่มีความภาคภูมิใจอย่างใดจะเสมอเหมือนเมื่อผู้หญิงรู้ตัวว่าการเพิ่มความสวยงามของตนเป็นผลให้ผู้ชายพากันเป็นบ้า เรื่องตกปลายุติพ่อค้ากบพาฉันกลับบ้านได้ละ เขาลุกขึ้นอย่างว่าง่ายนำหล่อนไปที่เรือลากหัวเรือให้เกยตลิ่งขึ้นมาอีกหน่อยจันทราก้าวลงไปในเรือได้เพียงขาเดียวกรดก็ขยับเรือให้โคลงร่างของสาวชาวกรุงเสียหลักเซฮวบเข้าไปในอ้อมแขนที่อ้ากว้างอยู่หล่อนได้กลิ่นเหล้าได้ยินเสียงพึมพำเกือบไม่เป็นผู้เป็นคนทรวงอกอันอวบสล่างของหล่อนล้นอยู่บนอกของเขา หล่อนพยายามส่ายหน้าหนีสิ่งที่พยายามควานหาแก้มและปากจันทราส่งเสียงอูอีพร้อมกับนึกถึงเคราะห์กรรมที่กำลังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในที่สุดปากของเขาก็จับปากของหล่อนไว้ได้ไอระเหยของเหล้าดูจะน้อยไปกว่าไอร้อนเผาที่พุ่งออกมาจากแรงอารมณ์ของพ่อค้ากบ หล่อนถูกจูบเสียจนกระทั่งไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแดดเหลืองไปทั้งทุ่งแผ่นดินหมุนคว้างและมันก็เป็นการจูบที่ดุเดือดจริงจังและเด็ดขาดอีกด้วย หล่อนพยายามรวบรวมกำลังหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จกระทั่งเขาปล่อยหล่อนนั่นแหละจันทราจึงรู้สึกว่าค่อยมีเรี่ยวแรงขึ้นบ้าง เลวเลวอย่างร้ายกาจหล่อนร้องออกมาด้วยความเจ็บใจ เห็นจะเลวจริงเขาสารภาพ ที่ทำอะไรไม่ได้บอกกล่าวแต่คุณผู้หญิงจะให้ผมทำยังไงคุณสวยสวยจนไม่รู้จะไปทางไหนแล้วก็ท้องทุ่งลมพัดต้นข้าวปลิวหัวอกหัวใจอันอาลาอาลามของผมมันวุ่นไปหมดแต่เออ เราได้จูบกันแล้วจิตใจของเราเห็นจะเชื่อมโยงกันดีขึ้นนะครับ ฉันจะให้เลิศเด็ดคอนายซะหล่อนร้องออกมาอย่างนั้นเลยละคุณ เสียงของเขาทำให้หล่อนอกสั่นขวัญบิน เมื่อกี้ผมจูบกอดคุณด้วยใจสมัครผมไม่ทราบว่าคุณเป็นเมียของไอ้เลิศงั้นล่ะผมจะฝากมันไปเพื่อให้มันเร่งมาเด็ดคอผมเร็วๆหน่อยอย่าฉันโกหกต่างหากโกหกจริงๆอย่านะ ที่ไล่มีแต่ทางหนีไม่มีกระนั้นหล่อนก็ทำท่าจะเผ่นลงน้ำเขาก็ร้องว่าระวังนะคุณในน้ำมีปลิงผู้หญิงกับปลิงไปกันไม่ได้ปลิงนาน่ากลัวกว่าผู้ชายมากนะคุณผู้หญิง หล่อนชะงักทันทีเขาปราดถึงตัวแล้วสวมกอดหล่อนไว้ ถ้าคุณดิ้นผมจะจูบยิ่งกว่าเมื่อกี้นี้อีกคุณก็รู้แล้วนะว่ากันอย่างตรงไปตรงมาใครมาช่วยคุณได้กว่าถั่วจะสุกง่าก็ป่นทีเนี้ยอยู่นิ่งเฉยๆผมไม่จูบคุณผู้หญิงก็ยังได้แต่ขอกอดไว้สักนิดกอดเฉยๆเฉยๆจริงๆหล่อนกลั้นหายใจมันล่อแหลมเหลือเกิน ล่อแหลมกับไอเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นอย่างยุ่งเหยิงเมื่อสักครู่นี้ ก็บ้านะสิเอาอำนาจป่ามาข่มขู่ไม่ใช่คุณผู้หญิงความรักกลางทุ่งต่างหากคุณไม่ได้เป็นเมียนายเลิศหรอกเหรอใครบอกก็คุณบอกชิฉันยังไม่ได้พูดอย่างนั้นสักหน่อยเดียวก็คุณบอกว่าจะให้เขามาเด็ดหัวพ่อค้ากบ มันคนละเรื่องนี่คะก็ตัวมารังแกเขาแล้วเขาก็อยู่บ้านนั้นไม่บอกเจ้าของบ้านจะบอกใครแล้วคุณคิดแล้วว่าหมอจะมาเด็ดหัวผมได้ง่ายๆไม่รู้ หล่อนสะบัดหางเสียงผมรู้นะคุณเป็นสายเป็นนกต่อของเลิศอย่ามาว่าฉันคุณชวนผมมาตกปลาที่แท้ก็จะให้สมัครพรรคพวกของพระเอกคุณล้อมซันโวผม จันทราลืมไปว่าเอวของหล่อนยังทาบเอวของเขาแน่นทรวงอกยังแนบทรวงจนล้นปรี่หล่อนผงะหน้าอันซีดเผือดเพราะถูกกล่าวหา ไม่จริงไม่จริงเลยฉันสาบานได้ความจริงเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างไหนพ่อค้ากบขากำไลกอดไว้แน่นอย่างไหนอย่างไหนพูดอะไรจะไปรู้เรื่องเราก็บ้าทำอยู่อย่างนี้ปล่อยก่อนสิ พ่อค้ากบขาความหอมที่แก้มเอาอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยหล่อนสะบัดหน้าก่อนจะใช้หลังมือเช็ดแก้มเขาบอกว่า มันไม่หลุดหรอกคุณมันเข้าไปติดในหัวใจแล้วบ้าสิก็อย่างนั้นแหละเอ้านั่งลงคุณผู้หญิงเราชักจะสมัครรักคุ้นสนิทกันกว่าเดิมละเล่ามาทีเลิศใช้คุณมาล่อผมยังไงอย่าพูดคำนั้นอีกต่อไปกรดมันเจ็บปวดสำหรับฉันเกินไปเพราะไม่มีความจริง จันทราทรุดตัวลงนั่งคุกเข่ากับพื้นกางเกงรัดรูปทวีความแน่นกระชับเนื้อหนังมังสายิ่งขึ้นกรดกลืนน้ำลายอย่างลำบากพร้อมหันไปควานหาเหล้าและขวดกุ้งแห้ง ฉันรู้เขากับเธอเป็นไม้เบื่อไม้เมาต่อกันอย่างรุนแรงหล่อนกล่าวต่อไปแต่คุณไม่ทราบละสิสาเหตุมันคืออะไรฉันไม่รู้แต่ก็พยายามทำตัวเป็นคนไกล่เกลี่ยเพราะไม่เห็นจะมีอะไรดีถ้าคนเราเกิดคิดจะฆ่าฟันกันโดยที่ฉันก็บังเอิญเห็นอยู่ด้วยฉันบอกเขาว่าแทนการเป็นศัตรูเป็นมิตรกันไม่ดีกว่าเหรอจะได้หันหน้าเข้าหากันประโยชน์ของใครก็ของคนนั้น ประโยชน์ของนายเลิศคือทางเดินของคนคุกทางเดินของอาชญากรแต่ประโยชน์ของผมคือคนสุจริตฉันไม่ทราบว่าเธอทำอะไรและไม่ทราบเขาทำอะไรคุณรู้ดีว่าเขาทำอะไรแต่ก็ไม่ใช่ธุระอะไรของฉันใช่ไหม หล่อนเปลี่ยนเป็นนั่งพับเพียบเพราะสายตากรดพร้อมกับนึกรังเกียจกางเกงมาทาดอของหล่อนขึ้นมาฉับพลันและอธิบายต่อว่า เขาบอกว่าเขาไม่มีทางติดต่อคุณได้ฉันก็ว่าฉันจะติดต่อพูดจากับคุณเองในที่สุดเจตนาดีก็คือแกว่งเท้าหาเสี้ยนเปล่าแกว่งหาจมูกต่างหาก จันทรากัดริมฝีปากอย่างเจ็บใจ เรื่องมีเท่านี้พาฉันไปส่งเถอะไม่เอาละขอพบเธอเป็นครั้งสุดท้ายเธอรุนแรงป่าเถื่อนเกินไปเธอทำอะไรโดยไม่นึกถึงความอับอายของคนอื่นเธอเห็นผู้หญิงเลวเสียกว่าคนชั่วสารเลวอีก เปล่าผมเข้าใจผิดเหรอคิดว่าคุณเจตนาร้ายกับผมแต่ที่แน่นอนก็เข้าใจถูกคือคุณมาจากเขาคุณเป็นลูกสาวคุณพระซึ่งเลิศเที่ยวคุยว่ามีญาติโกโหติกาเป็นนายตำรวจใหญ่เป็นผู้พิพากษาเป็นรัฐมนตรีฉันอาจมีญาติมีคนที่เคารพนับถืออย่างที่เขาพูดแต่ฉันไม่ใช่โจรแล้วคุณร่วมทางกับโจรได้อย่างไรก็แล้วตัวเล่าตัวอยากเป็นเจ้ามือสลากกินรวบคนใช่ไหมล่ะอภิโธ ว่าแล้วกรดแก้วสามสีก็แหงนหน้าขึ้นหัวเราะกับท้องฟ้า <laughs> ถ้ามันเป็นอย่างที่คุณว่าผมก็บ้าเต็มทนแล้วคุณที่คิดจะมาเป็นเจ้ามือสลากกินรวบในถิ่นฐานที่เกิดมาไม่รู้จักใครสักคนเจ้ามือสลากกินลูกปืนสิคุณ หล่อนทำท่าจะหัวเราะแต่ไม่หัวเราะเมื่อนึกขึ้นได้ว่าตกอยู่ในฐานะอย่างไร ทุ่งนาหรือก็กว้างมองหามนุษย์ไม่ได้เลยจนคนเดียวไอ้เรื่องกอดเรื่องจูบจะกลายเป็นเรื่องหนักไปกว่านั้นแมวตัวนี้ทำท่าเหมือนกำลังหอมกลิ่นปลาย่างซ้ำยังเป็นแมวขโมยเสียด้วย แล้วแล้ว สักวันหนึ่งผมจะเล่าให้คุณฟังว่าอะไรทำให้ผมมาที่นี่อยากอยู่ที่นี่แล้วเมื่อไหร่จึงจะคิดไม่อยากอยู่ผมเป็นนักผจญโชคอย่างที่ว่าแต่ไม่ใช่คนไร้หัวนอนปลายตีนผมเหมือนเด็กซนที่หนีพ่อแม่สนุกกับความอดมื้อกินมื้อผิดก็แต่เป็นผู้ใหญ่ที่ถือว่าเคราะห์กรรมทั้งหลายตัวเราเองเป็นผู้ดลไม่ใช่ใครอื่นบอกได้อย่างเดียวเกลียดความอยุติธรรมเกลียดการรังแกกันเกลียดการลอบกัดเกลียดทุกอย่างที่เป็นความเลวร้ายแต่ชอบอย่างเดียวอะไร ขโมยผมชอบขโมย จันทราบอกไม่ถูกว่าขณะนั้นมีอะไรซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังความรู้สึกอันสับสนยุ่งเหยิงจับต้นชนปลายไม่ถูกเสียงหัวเราะตลอดจนหน้าตาของอีกฝ่ายหนึ่งเกิดความชิงชังความรำคาญรังเกียจหรือแม้แต่ขยะแขยงไม่มีผู้ชายคนไหนหนีความสวยผู้หญิงพ้นไปได้หรอกคุณผู้หญิง กรดแก้วสามสีพูดต่อผิดก็แต่ว่าผมไม่ใช่คนตะกุมตะกลามเกินไปนี่นะครับผมถามอะไรคุณผู้หญิงสักอย่างได้ไหมถามอะไรอีกบ่อยๆไม่ได้ถามบ่อยนักหรอกครับคือว่าถ้าคนแถบนี้เขาพาพูดกันว่าหมู่เลิศผู้ยิ่งใหญ่จะแต่งงานกับคุณจันทราลูกสาวคุณพระอะไรก็ไม่ทราบแล้วพอเขาพูดกันผมจะตอบว่าไม่จริงไม่จริง ก็มันไม่จริงนี่นาหล่อนร้องเสียงหลงแล้วผมก็ไม่ต้องตอบอะไรอีกใช่ไหมครับเอ๊ะนั่นอะไรนะเธอ